หรือว่าพ่อแสงชูรัตน์แล้วก็พ่อโสภาจันเทาหรือว่าเอดีโสภาจันเทาหรือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะของชาวบึงกาฬแล้วก็ในพอลิน่าเน็ตเวิร์กครับในฐานะที่นะ เราเป็นนะหุ้นส่วนกันในทางธุรกิจและอีกส่วนหนึ่งก็คือเรา นับถือในฐานะเนาะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นปู่เป็นย่านะเป็นผู้ใหญ่ในกลุ่มของเราผมอยากให้พี่น้องของเราทุกคนเนาะตบมือขอบคุณเนาะผู้นำของเราทั้งหมดที่ยืนอยู่นี้ครับ ครับถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้นะ ธุรกิจพอลิน่านะไม่ว่าจะเป็นอีสานเหนืออีสานใต้หรืออีสานกลางก็จะไม่เติบโตทุกองค์กรทุกธุรกิจทุกอาชีพต้องมีผู้นำนะถ้าไม่มีผู้นำนะมันไม่สามารถที่จะเติบโตนะไปได้เพราะว่ามันไม่มีคนนำพาวันนี้เนาะเรามีผู้นำแล้วเนาะให้ดูแลเนาะรักษาผู้นำของเราให้ดีที่สุดนะเราจะได้เติบโตและประสบความสำเร็จไปด้วยกันขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จและสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะครับ